สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับหมุนล้อพาไป Thailand กับผมอารมณ์ดี วันนี้มาอยู่ที่วัดถ้ำมังกรนะครับ นี่คือทางขึ้นของวัดถ้ำมังกรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกัน ตอนนี้เวลาก็เที่ยงกับอีกสิบนาที นี่คือทางขึ้น ทั้งหมด เก้าสิบห้า ขั้น เมื่อกี้เขาบอกมา แต่เราคงไม่นับนะฮะ เราจะใช้แรงที่มีทั้งหมดเดินขึ้นไป เริ่มจะเหนื่อยอ่ะ <laughs> อีกนิดเดียวเองถึง ครึ่งทางเข้ามาแล้ว ต้องหยุดพักแป๊บหนึ่ง นี่คือบนเขา อ่ะตามขึ้นมาเลยครับ เก้าสิบห้าขั้นเอง ฟังเสียงหายใจแล้วแรงขึ้น จะถึงแล้ว เอาละขั้นสุดท้าย ถึงหัวมังกรแล้ว นี่คือด้านบน ตีเลย ตี แมง นี่คือบรรยากาศ รอบๆนะครับ นั่นที่ไหนเอ่ย เห็นยอดเจดีย์ นี่บรรยากาศ เมื่อกี้เราเห็นปากทางเข้าถ้ำ นี่ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เป็นแบบนี้ โน่นข้างล่างอยู่โน่น นี่ป้ายบอกว่าตรงนี้คือทางเข้าถ้ำหลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปอายุกว่าหนึ่งร้อยปี เชิญด้านใน ก็
ไหว้พระได้ครับ
ไหว้พระได้ครับอ่าเดี๋ยวขอสำรวจแป๊บ ทำไมมืดๆจังอ่ะ อ๋อมีบริเวณถ้ำอยู่แต่เพียงเท่านี้เหรอ อ๋อ ถ้ำเขามืดหรือเราใส่แว่น อ๋อเราใส่แว่นเอง แล้วเราก็เดินเหยียบน้ำ ทำให้ถุงเท้าเราเปียกอีกแล้ว เดี๋ยวกลับสักการะหลวงพ่อเดี๋ยวขอเดิน สำรวจดูรอบๆก่อน บริเวณในถ้ำมีอยู่เพียงเท่านี้ มีน้ำแสดงว่าฝนตก หรือว่าเขาล้าง น่าจะล้างมากกว่า ว่าแล้วเดี๋ยวทำบุญด้วยพระก่อน ดอกไม้ธูปเทียน หนึ่งชุด โอเค เอาครับหลังจากที่ได้ทำบุญบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะสำรวจเดินรอบๆเขานี้ดูนะครับ ครับนี่ก็คือรอบๆบริเวณ วัด ถ้ำมังกรนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะ นี่คือผมจะเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ ทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ได้รับชมกัน นี่เรายืนอยู่บน ยังไม่ถึงยอดเขานะครับ แค่บริเวณ วัดถ้ำเขามังกรเท่านั้น มองไปไกลๆตรงนู้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ในนั่นเป็นอีกหนึ่งวัดตรงนั้นยอดเจดีย์อันนั้นไม่รู้ว่าวัดอะไร เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ตรงนั้นนะ ก็มีความร่มรื่นดีนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งพอดีเลย เดี๋ยวผมเดินอยู่ที่บริเวณลาน กระเบื้อง เขาเรียกว่าจะเป็นเทอร์เรส ของถ้ำแห่งนี้นะครับ นี่มีชิงช้าให้นั่งด้วย มองลงไปก็จะเห็น บรรยากาศข้างล่างครับศาลา
ครับก็
นะฮะ
ขออนุโมทนา
ยอดเขาเชิงเขา
นะครับ ศาสนิกชนทุกท่าน
เป็นสถานที่แหล่งธรรมะอีกแห่งหนึ่งนะครับ
ร่วมจิตร่วมใจ ในความมหาประจำวัน สำหรับ นะครับ เทหล่อพระประจำวัน
ครับกับผมคมอารมณ์ดีนะครับหมุนล้อพาไป Thailand วันนี้นำเสนอ คลิป
ได้ อาราธนาพระ
ทำบุญเที่ยววัดของวัดถ้ำเขามังกรที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ประจำวัน เก้า
แล้วก็ ห่างเหินการทำคลิปมา นานพอสมควรนะครับเนื่องด้วยสภาวะ ที่เราต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนี้ ก็พยายามหลบมานะครับมาดูว่า
ในการ
จังหวัดไหนเขา
พระ
ให้เราเดินทางไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว ก็มีที่จังหวัดกาญจนบุรีณแห่งนี้ครับที่มาแล้วไม่ต้องกักตัว ส่วนจะไปเหนือไปอีสาน บางจังหวัดพื้นที่ก็แล้วแต่ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ของเขานะครับ เราดูข้อมูลแล้วก็ที่นี่จังหวัดนี้มาได้เราก็เลยมานะครับในวันนี้ เราถ่ายทำอยู่ที่วันอาทิตย์วันนี้นะครับ อาทิตย์ที่ สิบแปดนะครับ สิบแปดเมษายน บรรยากาศบนรอบๆวัด ที่เราจะพอ จับภาพมาได้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เมื่อกี้เราให้ท่านได้ชมภายในถ้ำกันไปแล้ว เราได้เดินขึ้นมาครับด้วยบันได เก้าสิบห้าขั้น ขากลับเราก็จะลงทางเดิมนะครับที่นี่ไม่มี ลอก ให้เรานั่งขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็นระยะทางที่ว่าใกล้ๆ
เที่ยงธรรม
เก้าสิบห้าขั้นเท่านั้นเอง
เสาร์
นะ
หมด นิโรธ
เมื่อว่าวันนี้ทางวัดได้มีพิธี หล่อพระประจำวันด้วย
ซึ่ง
เมื่อกี้นี้เราก็
เป็น
แวบไปทำบุญกันมาแล้วนะครับ
ในทุกๆวันนะครับก็
ยังไงชมคลิปนี้ผมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
นะครับก็ขออนุโมทนา
ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ ให้ด้วยเป็นแรงใจในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่านเลยนะครับ
ในการคณะเจ้า ร่วมนะครับในการเป็นประธานในการเททองหล่อพระ ประจำวันในครั้งนี้ นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ ส่วนสาธุชนทุกท่าน ที่มีความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ความกรุณานะครับทุกท่าน ให้ติดแมสหรือว่าหน้ากากอนามัย ทุกคนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านครับทุกท่านที่เข้าสู่บริเวณงาน แล้วก็ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้บ่อยๆนะครับ การสถานที่เดียว
ครับตอนนี้เรากำลังเดินลงอยู่นะครับ เนี่ยทั้งหมดก็ เก้าสิบห้าขั้น เอาละครับลงมาแล้วที่เรียบร้อย ขึ้นเก้าสิบห้าลงเก้าสิบห้า ร้อยเก้าสิบพอดี เบาๆครับ ครับนี่คือบรรยากาศ รอบๆพื้นที่ด้านล่างนะครับซึ่งเมื่อกี้ที่ผมได้เดินลงมาจากบนเขาที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาสำรวจรอบๆด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาบอกว่ามี แม่ชีลอยน้ำให้ดูด้วย แต่เนื่องด้วยช่วงนี้โควิดนะครับก็คงจะต้องงดไปณบริเวณนี้นะครับ ที่ เปิดให้สาธุชนได้มารับชม แม่ชีลอยน้ำกัน เดี๋ยวช่วงนี้เป็นประตูทางเข้าแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ มีสแตนให้ สาธุชนได้มารับชมความปาฏิหาริย์ของ แม่ชีลอยน้ำนะครับก็คงจะต้องเปิดไปรอบๆไป เนี่ย บรรยากาศโดยรอบของวัดถ้ำเขา มังกรแห่งนี้นะครับ